สำหรับดาราในอดีตที่ยังคงมีผลงานในวงการมาจนถึงปัจจุบัน อย่างอำภา ภูษิตชื่อนี้การันตีในเรื่องความสามารถ และก็อยู่ในวงการมาเกือบจะ 50 ปี มีผลงานมากมายทั้งแสดงภาพยนตร์และก็ละคร แสดงละครสั้น และก็ยังมีผลงานอื่นๆอีกมากมาย รวมๆแล้วผลงานในวงการของอำภาน่าจะมากกว่า 300 เรื่อง แล้วก็มีบทบาทเป็นที่จดจำอยู่หลายเรื่องมาก อย่างเช่นละครเรื่องบุพเพสันนิวาส เรื่องอีสา เรื่องสามใบเถาเป็นต้น ผ่านมาแล้วทุกบทบาทไม่ว่าจะเป็นบทนางเอก บทรอง บทสมทบ บทแม่ และก็บทร้ายสำหรับประวัติของอำภาเธอมีชื่อจริงว่าอำภา ภูษิตสวัสดิ์แต่ในวิกิพีเดียบอกว่าเธอนามสกุลผูฟ้อย มีชื่อเล่นว่าแอล เกิดเมื่อวันที่ 11 เมษายน ปี 2502 ปัจจุบันอายุ 66 ปี เกิดที่อำเภอเมืองจังหวัดยะลา แต่น่าจะมาเติบโตที่กรุงเทพสำหรับข้อมูลการศึกษาตรงนี้ไม่มีข้อมูลว่าเธอเคยเรียนที่ไหน เรียนจบอะไรมาอำภาเธอเป็นคนสวยเข้ม น่ารัก ต่อมาก็ได้เข้าประกวดเทพีสงกรานต์สวนสามพราน ซึ่งเธอก็ได้รับตำแหน่งเทพีสงกรานต์มาครอง ต่อมาในปี 2520 ก็ได้เป็นตัวแทนประเทศไทย ไปประกวดนางงามนานาชาติที่ประเทศญี่ปุ่น ไม่มีข้อมูลว่าได้ตำแหน่งอะไร พอกลับมาก็ได้ตามพี่สาวไปกองถ่าย ซึ่งพี่สาวของเธอก็เป็นดารา แล้วก็ได้รับการชักชวนจากคุณนายแดง จิรวรรณกัมปนาทแสนยากร ให้มาแสดงภาพยนตร์เรื่องฟ้าหลังฝน แสดงคู่กับวิทูลกรุณา นวรัตน์ยุคตานันท์ภาพยนตร์เรื่องนี้ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก ทั้งรายได้และก็รางวัลนักแสดง นอกจากนี้เพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องนี้คือเพลงพะวงรักยังได้รับรางวัลพระราชทานเสาวากาศทองคำ หลังจากนั้นผลงานการแสดงภาพยนตร์เรื่องที่2ก็ตามมา ซึ่งเธอก็รับบทนางเอกก็คือเรื่องสวยแต่สน แสดงร่วมกับวิทูลกรุณา หลังจากนั้นก็มีผลงานตามออกมาอย่างต่อเนื่อง ทั้งบทนางเอกเดี่ยวนางเอกประกบ ซึ่งในตอนนั้นนางเอกที่เธอแสดงประกบด้วยบ่อยที่สุดน่าจะเป็นนวรัตน์ยุคตานันท์ส่วนพระเอกที่ประกบบ่อยที่สุดก็จะมีวิทูลกรุณา แล้วก็สรพงษ์ชาตรี ต่อมาในปี 2526 ก็ก้าวเข้าสู่วงการละคร กับบทนางเอกเรื่องพัชราวลัย หลังจากนั้นเป็นต้นมาก็มีผลงานการแสดงละครมาจนถึงปัจจุบันสำหรับบทนางเอกละคร เธอรับเพียงไม่กี่เรื่องเท่านั้น และก็หันไปรับบทอื่นทั้งบทดีบทร้าย และก็มาโด่งดังอีกครั้งกับบทของยายแล แม่ของลำยองจากเรื่องทองเนื้อเกล้าเวอร์ชันนุ่นวรนุชและก็บทของยายปริ จากเรื่องบุพเพสันนิวาสซึ่งก็จะรับบทยายปริทั้งสองภาค รวมๆแล้วอำภามีผลงานทางด้านการแสดงละคร ทั้งละครยาวละครสั้นละครจักรจักรวงวงจากอดีตจนถึงปัจจุบันมากกว่า 200 เรื่อง ปัจจุบันก็ยังคงรับงานในวงการเหมือนเดิมสำหรับชีวิตส่วนตัวอำภาเคยสมรสกับอาวุธพิทักษ์พงศ์อดีตดาราและผู้อำนวยการสร้างภาพยนตร์ชื่อดัง ต่อมาก็ได้เลิกลากันไป จากนั้นอำภาก็ได้มาอยู่กินกับพระเอกชื่อดังผู้ล่วงลับอย่างวีรยุทธ์ลดโอชา ช่วงที่ใช้ชีวิตอยู่กับวีรยุทธ์ทั้งคู่ได้ไปขอบุตรบุญธรรมมาเลี้ยงเป็นคู่แฝดหญิง เพราะไม่สามารถมีบุตรได้ด้วยตนเอง ต่อมาก็ได้เลิกลากันไปในปี 2540 แต่ก่อนจะเลิกกันก็มีเรื่องราวกันมากมาย
ซึ่งปัจจุบันวีรยุทธ์ก็ได้เสียชีวิตไปแล้ว ซึ่งเธอก็ได้อโหสิกรรมให้ หลังจากนั้นเธอก็มาคบกับผู้หญิง แต่ก็คบกันเพียงปีกว่าก็เลิกลากันไป ปัจจุบันอำภาในวัย 66 ปี ชีวิตก็มีความสุขดี ไม่ได้เดือดร้อนในเรื่องของเงินทอง สุขภาพร่างกายก็แข็งแรงดี อีกอย่างยิ่งแก่ยิ่งสวย นับวันงานในวงการก็เยอะขึ้นทุกปีอำภาภูษิตได้รับรางวัลต่างๆ มากมาย อย่างเช่น รางวัลนักแสดงสนับสนุนหญิงยอดเยี่ยมก็คือรางวัลสุพรรณหงส์ทองคำจากภาพยนตร์เรื่องแรกของเธอก็คือเรื่องฟ้าหลังฝน ได้รับรางวัลโทรทัศน์ทองคำดาราสนับสนุนหญิงดีเด่น จากละครเรื่องทองเนื้อเก้าเป็นต้น